สบายดีพี่น้องพาพีาพ่พานองมาเห็ดเป็ดอบองมือน,นี้เนาะเป็ดสิบห้ากิโลพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะนี่เครื่องปรุงหรือว่าน้ำเอือบน้ำเจวเอือบเนาะเจวเอือบเป็ดที่เราเกี่ยไว้ไปดามาเทน้ำกันเลยดาวมาทลงใส่น้ำกันเลยลเนานะทลงไปเลยลงไปเลยเนาะนี่สูตรเข้มข้นพี่น้องไ้ นี่เป็นสูตรสูตรลับนะบอกไ่ได้ตัวนี้เดียวจะมาบอกในคลิปต่อไปเด้อมานําเอือเพราะมีอย่างนี้อ่ะจากใส่แล้วก็คนไปน้องเอามือสะทดเนยี่ยนะคนเลย <c oughs> เขาจะเห็ดใส่นาเอือบแบบนี้เซไปประมาณสักสามสิบถึงหกสิบนาทีเนะให้น้ามัน เขาเนื้อเขาในเนาะเพื่อให้เป็ดมีรสชาติแซ่บเนาะสิบห้ากิโลพี่น้องออนี่เนี่และหลังจากสี่สิบห้านาทีผ่านไปเนาะพวกเขาจะมาใส่เล็กกันเลยเนาะเพื่อเกี่ยมเขาเต่อปิ้งวันนี้เขามาเกี่ยมใส่เล็กปิ้งกันเลยนะพี่น้องเนาะมาเกี่ยมใส่เล็กปิ้งกันเลยเพราะว่าเขาจะปิ้งในองู หรือว่าอุบองนะอ่ะแล้วบันนี้เราจะเอามาเข้าเตากันได้พี่น้องเนาะเอาเข้าเตากันเลยอ่ะและนี่ก็คือเอาเอาเข้าเตาเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้คือเอาเข้าเตาเรียบร้อยแล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณสักสามสิบนาทีเรวจะมาเบิรงนน้ำกันอีกรอบหนึ่งเนาะปิดฝาไปกัน 3ามสิบนาทีผ่านไปสีสันสีเรื้มแตกต่างไปแล้วพี่น้องเดิมมีสีแดงๆ้ำมาแล้วเนาะเดิมมีกลิ่นหอมนอะพี่น้องเดี๋ยวเอามาเบิงน้ำกันตอนที่มันซุกแล้วกันเนาะ คือตอนนี้ก็คือซุกเรียบร้อยแล้วนี่เอาออกเลยนะมันหอมกินหอมพร้อมเสิร์ฟละอืมนี่นี่อ่ะเอาออกมากันบ้างเออหอนนะอีเดี๋ยวเอาออกกันนะพี่น้องเดี๋ยวเอาเบิงน้ำกันตอนที่เอาออกแล้วเนาะนี่นี่คือเอาออกมาเบิร์เดินเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้น่ากินเพี่นอนไง แซ่บบนี้นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้งามบวบตากินบวแล้วไปครับไปซับแล้วกันเลยเนาะไปไปซับนี่ซับนี่เรียบร้อยใส่จานไม่นรอกใส่จานใส่จานใส่จานมากินเราเิ่งหน้าตาจิตประมาณนอืน อย่าลืมพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันได้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปต่อไปเนาะนี่เป็นยังไงหน้าตาน่ากินบอนี่และหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้พี่น้องนี่เป็ดอบโอง่งพี่น้องแบบนุ่มในขนาดไหนพี่น้องเอ้นุ่มๆข้างใน